About me สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ About me ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย เราชื่อนุ่น ชื่อจริงชื่อ กัญญารัตน์ สิงหาศรี อายุ ยี่สิบ ปี เป็นคนจังหวัดอุบล เกิดแล้วก็เติบโตอยู่ที่จังหวัดอุบลค่ะ แต่ก็ได้มาอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษด้วยการที่มาเรียนอยู่ที่นี่ เราเรียนอยู่คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษชั้นปีที่สอง เหตุผลที่มาเรียนอยู่ที่นี่น่ะหรอ ก็เพราะว่าเราสอบที่นี่ติดเป็นที่แรก แล้วก็ตัดสินใจที่จะเลือกเรียนอยู่ที่นี่ แต่ข้อดีก็คือที่นี่ก็ใกล้บ้านอยู่ด้วย ก็เลยเลือกที่นี่เลยค่ะ และก็คุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้เราเรียนอยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกัน ส่วนกิจกรรมที่ชอบทำในยามว่างน่ะหรอ ก็ออกกำลังกาย แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่เราชอบทำมากๆเลยก็คือการดูฟุตบอล ซึ่งไม่ต้องเดาเลยว่าเราชอบทีมไหน นั่นแหละ ข้อดีข้อเสียของตัวเราน่ะหรอ ข้อดีก็คือเราเป็นคน friendly คุยง่าย ข้อเสียของเราก็คือเป็นคนที่พูดไม่เก่ง เป็นคนขี้อาย แค่นั้นแหละ แต่เราก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย